สวัสดีค่ะ นี่คือ Ebar500 clip คลิปที่จะโพสเรื่องราวของอีบ้าคนนี้ทั้งสาระและไร้สาระไปจนกว่ามันจะครบ 500 คลิปค่ะ ตอนนี้อยู่กับอีบ้าคนเดิมนะคะ อีบ้าเอ็ม เอาละค่ะ หลังจากที่เราไปกันมาหลายที่แล้วเนาะ ตอนเช้าเราก็ไปตลาดเช้าฮาโกดาเตะของเมืองฮาโกดาเตะมา แล้วก็ไป ชมวิวที่กระเช้า แล้วก็ ไปดูหมี แล้วไปไหนอีกนะ แล้วก็ไปบ่อน้ำร้อนนรกของญี่ปุ่นมา แล้วก็เที่ยวมาทั้งวันแล้วเนี่ย ตอนนี้ละเอ็มก็อยู่ในชุด เอ็มอีบ้าคนนี้ก็อยู่ในชุด yukata ค่ะ เพราะว่าอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้เขาก็จะมีการอาบน้ำร้อนแบบญี่ปุ่นแท้ๆ คือลงไปแล้วแก้ผ้าหมดเลย ซึ่งตอนนั้นเอ็มจะถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ ล้อเล่นไม่ถ่ายหรอกค่ะ เพราะว่าคงไม่มีใครอยากดูอีบ้าอาบน้ำนะคะ <laughs> อีบ้าก็มาทักทายทุกคน ก่อนที่อีบ้าจะลงไปรับประทานอาหารบุฟเฟ่ขาปูยักษ์และก็ปลาแซลมอนแล้วก็อาหารทะเล น่ากินมาก ตอนนี้ห้องอาหารเขายังไม่เปิด เพราะฉะนั้นอีบ้าเลยถ่ายคลิปรอทุกคนนะคะ ตอนนี้เป็นไงล่ะใส่ชุด yukata สวยไหมล่ะ ก็คือถ้ามาที่โรงแรมเนี่ยเขาก็จะมีชุดอย่างนี้ yukata อย่างนี้เตรียมให้ทุกคนนะคะ เวลาใส่ก็คือใส่เดินไปท่องเที่ยวในโรงแรมได้เดินไปถ่ายรูป เดินไป กินข้าวแล้วก็ถึงเดินไปอาบน้ำที่บ่อน้ำร้อนได้ข่าวว่ามันเป็นบ่อน้ำร้อนกลางแจ้งซะด้วย ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวอีบ้าจะไปชม กัน แต่ว่าทุกคนก็คงจะไม่ได้ชมแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกพวกเขาแก้ผ้าลงหมดเลย ก็เลยจะไม่ได้ชมนะคะ <laughs> เราพาไปไม่ได้นะคะงานนี้ งั้นอีบ้าก็ขอตัวก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ท่านผู้ชม ที่ดี